ของท่านสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมนายกสมาคมกีฬาลอนเทนนิสนะครับล่าสุดก็มอบเงินส่วนตัว สิบ ล้านบาทนะฮะให้สมาคมรักบี้และฟิกเกอร์สปีดสเก็ตติ้งนะครับเพื่อร่วมกันพัฒนากีฬาสู่ความเป็นเลิศครับนี่คือนายสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมนะครับนายกสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธีมอบเงินสนับสนุนกีฬา รักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทยกับอีกสมาคมก็คือฟิกเกอร์สปีดสเก็ตติ้งแห่งประเทศไทยนะครับ สมาคมละห้าล้านบาทนะฮะ โดยมีพันตำรวจโทกุลธนประจวบเหมาะนายกสมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลและดรศรีหศักดิ์อารีราชการันนายกสมาคมกีฬาฟิกเกอร์และสปีดสเก็ตติ้งเนี่ยร่วมรับมอบนะครับ โดยนายสุชัยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้ทำงานร่วมกับผู้บริหารหลายท่าน แล้วก็ได้เห็นความจริงใจของแต่ละท่านนะครับ ดังนั้นในฐานะคนกีฬาด้วยกัน จึงได้มอบการสนับสนุนและเป็นพันธมิตรระหว่างสมาคม เพื่อพัฒนาวงการกีฬาไทยสู่ความเป็นเลิศระดับนานาชาติครับ
วันนี้ผมก็เลยมาสนับสนุนสมาคมฟิกเกอร์ สปีดสเก็ตติ้งใช่ไหมชื่อนี้เรียกยากจังเลยแต่ว่ามันเป็นชื่อที่ดีนะฮะแล้วก็สมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ก็ก็เราทั้งสมาคมกีฬาลอนเทนนิสเราก็จะเป็นพันธมิตรร่วมกันอย่างที่พี่ต้นว่าเราก็จะมาช่วยกันอะไรต่างและนอกจากสมาคมสามสมาคมแล้วนี่อย่างอื่นก็ยังมีเราสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทย แล้วก็สมาคมอื่นอะไรที่ผมพอช่วยเหลือได้นะฮะยินดีครับยินดีที่จะช่วยช่วยกันเพื่อพัฒนากีฬาของประเทศไทยแล้วก็สู่ความเป็นเลิศนะฮะถึงผมไม่ได้เป็นประธานโอลิมปิกแต่ว่าผมก็จะช่วยกีฬาต่อไปนะครับ ครับ
ค่ะถือว่าท่านตอนนี้เป็นหนึ่งในบุคลากรด้านการกีฬาที่ร่วมกันพัฒนาประเทศชาตินะคะขณะที่ท่านนายกสมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลค่ะได้ขอขอบคุณคุณสุชัยที่ให้การสนับสนุนเงินที่ได้รับจะนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมนะคะเพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดวางเอาไว้คือมีสองแผนงานด้วยกันค่ะอันดับแรกเป็นทุนสนับสนุนนักกีฬารักบี้ทีมชาติไทยเพื่อจะส่งแข่งขันระดับนานาชาติแล้วก็อีกส่วนหนึ่งวางเอาไว้ว่าจะเป็นทุนตั้งต้นในการหาที่ทำการของสมาคมแห่งใหม่ค่ะ
ต้องบอกว่าก่อนที่ไปถึงคำถามนะครับ ไปตอบคำถาม ต้องบอกว่าผมโชคดี นะครับ โชคดีที่ ได้มาพบ พี่สุชัย นะซึ่งรักกีฬาเหมือนกัน และผมคิดว่า มันจะโชคเป็นความโชคดีของประเทศชาติในวงการกีฬาด้วยนะครับ เท่าที่เราคุยกันเนี่ยก็อย่างที่ท่านให้สัมภาษณ์ไปนะครับ ก็ไม่ใช่เฉพาะสองสมาคมนี้ อันไหนที่ท่านพอที่จะ support ได้ท่าน ผมเชื่อว่าท่านช่วยแน่นอนทั้งหมด นะครับ ส่วน เงิน ห้าล้านบาท ที่สมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลได้รับไปในครั้งนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวคงต้องเอาเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนะครับ
เช่นเดียวกับสมาคมกีฬาฟิกเกอร์และสปีดสเก็ตติ้งนะคะได้ขอขอบคุณเหมือนกันแล้วก็ยืนยันว่าจะใช้นำไปพัฒนาสมาคมมุ่งสู่ความเป็นเลิศในระดับนานาชาติโดยเฉพาะเร็วๆนี้ค่ะ <coughs> กีฬาซีเกมส์ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพเดือนธันวาคมจากนั้นในปีหน้ามหกรรมกีฬาเอเชียนเกมส์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะและเป้าหมายใหญ่คือการพาทัพนักกีฬาไทยเราไปโลดแล่นในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกมส์ให้ได้ในอนาคตค่ะ